สวัสดีค่ะ คุณรตีพาเที่ยวและกินไปในต่างแดนนะคะ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้วันเสาร์นะคะ และกิจวัตรประจำวันของพวกเรานะคะ ทุกบ่ายวันเสาร์ก็คือ ออกไป ดื่มกาแฟไปทานเค้กนะคะ ที่ไหนสักแห่งหนึ่งนะคะ วันนี้เช่นเคยนะคะ ดิฉันก็มีนัด ดื่มกาแฟ ทานเค้ก กับใครที่ไหน ตามไปดูกันค่ะ เนี่ยเดินจากอพาร์ตเมนต์นะคะ มาประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วค่ะ เข้ามาในสวนสาธารณะแห่งหนึ่งนะคะ เดี๋ยว เราจะเดิน ทะลุ สวนตรงนี้ไปนะคะ แล้วก็จะไปที่ ร้านกาแฟค่ะ ไปกันค่ะ เราจะเดินลงทางลัดนะคะ นี่คือบันได <laughs> นะคะนี่คือเป้าหมายของเราคือร้านกาแฟ ใช้เวลาเดินนะคะจากอพาร์ตเมนต์มาที่นี่ 40 นาทีค่ะ ไปค่ะ
Mal gucken.
นี่คือหนุ่มน้อยที่เรามีนัดด้วยนะคะ
Hm?
เรามาสองคนเนสคาเฟ่ What did you order?
The cake, Tutti Frutti Cake.
Und Kaffee.
Kaffee, ja.
Okay. We eat together cake.
Mhm.
Und the cold drink für mich.
They have also Ingwer Holunderschorle, they have also.
Ah.
Oder Rhabarber Holunderschorle. What do you think?
Rhabarber.
Rhabarber Holunderschorle.
Holunderschorle. Okay, I try that.
Ja? Okay. Ah ja, danke. Und dann noch ein Getränk und noch ein Rhabarber Holunderschorle. Ein kleines. Genau, danke.
มาแล้วนะคะ นี่กาแฟ
Ja.
วันนี้ดื่มเย็นค่ะ
Genau.
<laughs> Rhabarber Holunderschorle เครื่องดื่มเย็น โอเค
Oh.
we start.
Ja, das war And sour?
Good.
Sour, sweet?
Try.
Und
Okay.
gut ja.
Gut.
นี่เค้กนะคะ ที่เราสั่งวันนี้
Mhm.
Fruity Tutti Cake เราสั่งมากับวิปครีมนะคะ
Ja, kaputt.
แต่ทางร้านบอกเมื่อสักครู่ว่าเครื่องทำวิปครีมพัง <laughs> เขาจะทำวิปครีมสดนะคะ
Oh.
นี่กาแฟ โอเค
Ah.
you can start and say how is it?
Oh, I think gut, Schatzi. Komm.
Und
Hm?
how is it?
Gut?
Good. มาชิมกันค่ะ ชิมไม่กูด
Ja, ne? Guter Teig.
อร่อยค่ะ
Mhm. Oh, and with pudding inside here.
เสร็จจากร้านกาแฟแล้วค่ะ เดี๋ยวเดินกลับ คนนี้มาจักรยาน ไปทำงาน ปั่นจักรยานไปทำงาน
Oh ja, Pilot hier, ne?
เดี๋ยวเดินกลับเหมือนเดิมค่ะ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ